ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตานะครับ ถอดรหัสดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนายนนะครับ หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพฤษภแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพฤษภอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมจะมีเรื่องราวและเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างเรามารับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวประจำตัวของคุณตอนนี้โคจรตกในเรือนของสหัชชะซึ่งก็แปลความหมายได้สองนัยยะนัยยะแรกก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นการเดินทางใกล้ไกลนะครับค้างคืนค้างแรมจะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือไปต่างรัฐเป็นไปได้หมดฉะนั้นการเดินทางก็จะเป็นเรื่องที่ดีโอกาสที่เดินทางแล้วจะ ทำให้คุณ สำเร็จตามความตั้งใจตามความมุ่งมั่นของคุณในหลายๆเรื่องหรือเรื่องราวต่างๆที่คุณมี เกณฑ์ที่จะต้องไปทำภารกิจต่างๆเนี่ยการเดินทางครั้งนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวคุณโอกาสที่จะทำภารกิจให้มันเสร็จสิ้นเป็นไปได้อย่างแน่นอนแต่หากไม่ใช่เรื่องของการเดินทางก็อาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องเอ่อไปอยู่ในแวดวงสังคมใหม่ๆเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับในคณะต่างๆนะครับที่อาจจะมีคนดึงเข้าไปหรือเชิญเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มในกวนต่างๆแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนชะตาที่ดีแล้วก็ที่สำคัญได้ตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชคด้วยนั่นก็แปลความหมายว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณจะทำอะไรก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างตำแหน่งของดาวการงานคือดาวเจ้าเรือนพระราหูนั่นเองแต่พระราหูเนี่ยโคจรตกในเรือนวินาศมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมจนถึงปัจจุบัน และดาวราหูดาวเจ้าเรือนการงานของคุณยังตกเรือนวินาศยาวไปจนถึงเดือนตุลาคมปีหน้าอีกประมาณปีเศษนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณทำงานประจำนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมางานของคุณหรือเนื้องานที่ทำอยู่อาจจะวุ่นวายหน่อยอาจจะทำแล้วไม่เสร็จทำแล้วต้องแก้ไขทำแล้วมันยังไม่ถึงเป้าหมายและ target ที่คุณตั้งไว้นะครับมันก็มีความปั่นป่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานจะย้ายจะออกจะ move เบื่อหน่ายกับการทำงานที่เดิมๆเบื่อหน่ายกับภารกิจที่ได้รับมอบหมายมันก็จะมีอารมณ์เป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลาฉะนั้นถ้าคุณยังทำงานอยู่ก็ต้องให้อดทนเอาไว้เพราะว่าดวงการงานของคุณมันเสียอยู่ดาวมันยังเดินไม่ดีนักอยู่ในเรือนชะตาที่เสียสตอรี่เรื่องราวที่เราทำอยู่ในปัจจุบันมันก็จะเป็นแบบนี้ยาวไปจนถึงเดือนตุลาคมปีหน้าถ้าจะเปลี่ยนงานใหม่โอเคคุณอาจจะได้งานใหม่จริงแต่ถ้างานใหม่ไม่ตรงกับดวงชะตามันก็เกิดความเบื่อหน่าย ตามมาในภายหลังเช่นอาจจะทำงานไปสักระยะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทำงานไปแล้วรู้สึกว่า ผลลัพธ์ที่ที่ได้มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดหรือทำไปแล้วไม่พ้นโปรนะครับไม่ผ่านนะครับก็เป็นไปได้เพราะสตอรี่เรื่องงานมันเป็นแบบนี้แต่ถ้ามองราหูดาวเจ้าเรือนการงานตกเรือนวินาศถ้ามองเป็นเรื่องดีหรือด้านดีนั่นหมายความว่าคุณต้องทำงานที่ตรงตามดวงชะตาเช่นทำงานเบื้องหลังนะครับทำงานเบื้องหลังไม่ต้องออก พบลูกค้านะครับใช้ความคิดนะครับใช้สติใช้ Consult นะครับทำงานในลักษณะเป็น consult ที่ปรึกษา อันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องดี หรือถ้าทำงานที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศ เช่น import export นะครับสินค้าเข้ามา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี หรือไม่ก็ต้องทำงานในลักษณะที่เป็นงานเทาๆหน่อย เพราะตำแหน่งของดาวราหูเนี่ยเป็นงานกลางคืน งานที่ไม่ค่อยจะ โอเคในหลักศีลธรรมต่างๆ เช่น ขายเหล้า ขายเบียร์นะครับ เปิดบ่อน รับหวยอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะดูไม่ดี แต่ว่ามันเป็น ดาวที่ตกในเรือนนี้ก็ต้องทำงานหรือเนื้องานในลักษณะเป็นแบบนี้ มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์นะครับ เป็นมุมแรงครับ มันกลับกลายเป็นเรื่องดีนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูในพื้นดวงของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร แต่โดยคร่าวๆตามคลิปที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้เนี่ย เนื้องานมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้น ราหูตัวนี้ยังอยู่จนถึงตุลาก็ต้องอดทน จนกว่าราหูจะย้ายก็จะกลายเป็นเรื่องดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับ ตำแหน่งของดาวการเงินคือดาวพุธนะครับ แต่ดาวพุธตอนนี้โคจรตกในเรือนพันธุ แต่มีตำแหน่งพ่วงมาอยู่สองตำแหน่งคือตำแหน่งมหาจักรกับตำแหน่งราชาโชค ถ้าจะแปลตัวของการเงินล้วนๆก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ หรือมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาแบบฟลุกๆ ไม่ทันคาดคิดคาดฝัน เบ็ดเป็นไปได้เลย โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมนี้ แต่เวลาที่คุณได้เงินมา ก็ต้องมีเรื่องใช้จ่ายอยู่สองเรื่องใหญ่ๆ หนึ่ง ก็คือเรื่องของครอบครัวเครือญาติ คุณต้อง support ต้องช่วยเหลือ ต้องดูแลนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาระที่คุณอาจจะต้องแบกเอาไว้หรืออุ้มเอาไว้ ฉะนั้นพอได้เงินมาก็ต้องเอาไปใช้จ่ายกับเรื่องของคนในครอบครัวในเครือญาติของคุณเป็นแบบนี้เสมอๆ โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้นะ หรือถ้าไม่ใช่เรื่องแรกก็เป็นเรื่องที่สอง คุณอาจจะได้เงินก้อนมา คุณอาจจะเอาไปซื้อ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่คุณอยากจะมีอยากจะได้ เช่นซื้อรถ ซื้อบ้าน ซื้อคอนโดนะครับ หรือจะเอาเงินก้อนนี้ไปปิดหนี้ต่างๆ หนี้บัตรเครดิต หนี้กองทุน หนี้สหกรณ์ หนี้นอกระบบ อ่ะ เป็นไปได้หมดเลยนะครับ มันจะต้องเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้ามองถึงปัจจุบันการเงินยังพอหมุนได้ ยังพอหาได้อยู่ ไม่ได้ถึงกับจะต้องขาดแคลนหรือว่าหาไม่ได้ ยังมีวิธีในการหาเงินหรือได้เงินมานะครับ อย่างที่บอกนะครับ เพียงแต่ว่าได้มาแล้วมันอาจจะเก็บไว้ไม่ได้เท่านั้นเอง ก็ต้องบริหาร ในเรื่องการเงินนะครับ ในความจำเป็นบางเรื่องที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายในเรื่องนี้ก่อนก็เอาไปใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นก่อน เรื่องที่อดออมไว้ได้หรือเบรกหรือว่ารอไว้ก่อน รอให้จังหวะดีๆเงินมันมีสภาพคล่องมากกว่านี้ อยากซื้ออยากได้อะไรก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าพื้นดวงมันเป็นแบบนี้ สตอรี่มันก็เลยจะต้องมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูเรื่องของดวงความรักกันบ้างนะครับตำแหน่งดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวอังคารแต่ตอนนี้ดาวอังคารโคจรทับในลัคนาราศีพฤษภของคุณก็ตีโจทย์ตีความหมายว่าถ้าคุณมีแฟนมีคู่ครองแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันมาจนมีลูกมีเต้าแล้วตอนนี้แฟนของคุณเนี่ยเอ่อมาอยู่ติดคุณอยู่ใกล้ชิดคุณหรือมาเป็นที่พึ่งให้กับคุณก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเราจะตีโจทย์อย่างไรถ้าคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วตอนนี้ไปไหนมาไหนเหมือนอยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลานะครับจะห่างกันก็ค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวถ้าคนที่เกิดราศีพฤษภแล้วชอบที่จะมีแฟนอยู่ใกล้นะครับอยู่ไม่ห่างตัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี inner ในเรื่องเรื่องนี้มันก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็คือดาวความรักมาทับตัวเนี่ยก็แปลความหมายว่าทุกเรื่องราวเขาจะต้องเอ่อให้เราช่วยเหลือให้เราแก้ไขอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณชอบเกี่ยวกับการที่จะต้องช่วยเหลือคู่ช่วยเหลือแฟนก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าไม่ชอบมันก็จะต้องเป็นแบบนี้อีกสักระยะหนึ่งก็คือประมาณเดือนสิงหาคมนี้นะครับแต่ถ้ามองถึงองค์ประกอบภาพกว้างก็คือไม่เสียหายในเรื่องของความรักแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณคบหาหลายคนเลยทีเดียวอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะเลือกคนไหนเป็นคู่เป็นแฟนหรือจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากน้อยแค่ไหนก็ลองตัดสินใจดูแต่โดยรวมแล้วดาวความรักไม่เสียอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมก็ต้องบอกเลยว่ามีอย่างแน่นอนเพราะว่าตำแหน่งดาวโชคลาภโคจรอยู่ในเรือนของโชคลาภในบ้านของตัวเองและที่สำคัญได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการเสี่ยงโชคจะซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีโอกาสที่จะได้หรือจะได้มาแบบไม่คาดคิดคาดฝันไม่ว่าจะเป็นได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้จากคนที่อยู่ที่ไกลๆหรือจะได้พินัยกรรมมรดกหรือที่ดินต่างๆเพราะดาวโชคลาภยังอยู่ในเรือนที่ดีของคุณจนถึงเมษายนปีหน้านั่นแปลว่านับจากวันนี้อีกประมาณ เจ็ดแปด เดือนโอกาสที่คุณจะได้โชคลาภมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของเคราะห์เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้สำหรับตัวของคุณก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดแต่ถ้าจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเช่นญาติผู้ใหญ่หรือคนแก่คนเฒ่าที่ป่วยที่มีปัญหาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็อาจจะมีเอฟเฟกต์นะครับจะต้องไปหาหมอไปดูแลหรือต้องรักษาเนื้อรักษาตัวแต่โดยรวมแล้วก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องที่ เสียหายหรือจะมีเรื่องใหญ่โตแต่อย่างใดก็ยังพอที่จะ ดูแลรักษาไปตามสภาพนะครับส่วนเคราะห์และ สิ่งที่ไม่ดีสำหรับตัวของคุณในระยะเวลานี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีก็ยังดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นเป็นปกติฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะติดต่อผมได้โดย แอด ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ข้างล่างนี้ ชัดเจนแม่นยำการันตีด้วยผลงานการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับรับรองว่าคำทำนายเป็นไกด์ไลน์ให้กับคุณได้อย่างแน่นอนฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีนะครับและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ